ผมอยากให้พิเศษมากที่สุดนะครับสำหรับลูกค้าใน YouTube ของเราทุกคน เดิมๆทุกจุดแต่ได้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แสดงผลบนกระจกมองหลังเลยครับ นี่เห็นไหม จับต้องได้ในราคามือสอง สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาครับ กับเต้นท์รถวรชัยคาฮะคลิปนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะ รถคันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากด้วยนะครับ ไม่ใช่น่าสนใจธรรมดา รถคันที่เรากำลังจะพูดถึงคือ Nissan Note หนึ่งจุดสอง ตัว VL คันนี้เครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีครับ เป็นรถขนาดเล็กของแบรนด์นิสสันเป็นรถที่ทำยอดขายได้ดีอันดับต้นๆของแบรนด์นิสสันเลยทำไมเขาถึงทำยอดขายได้ดีเป็นอันดับต้นๆครับ
Okay.
รถคันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมมองว่าถ้ามองในมุมของรถป้ายแดง เป็นรถที่ราคาไม่แพง แต่ได้เทคโนโลยีที่ทันสมัย คันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขามีเทคโนโลยีตัวไหนที่มันน่าสนใจและทำให้ลูกค้าทุกท่านชอบ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ในวันนี้รถของเราไม่ได้มาในรูปแบบรถป้ายแดงครับ รถของเรามาในรูปแบบของรถยนต์มือสอง ข้อดีของรถยนต์มือสองคืออะไร คุณจะได้รถที่สมรรถนะเทียบเคียงกับป้ายแดงได้ แต่สามารถจับต้องได้ในราคามือสองน่าสนใจครับ และบอกเลยว่าราคามือสองนี่ถูกกว่าราคาป้ายแดงแทบจะครึ่งต่อครึ่ง อันนี้เดี๋ยวมาดูรถรถตัวรถกันหน่อยนะครับ รถที่เราเอามาโชว์กันในวันนี้นะครับ สภาพจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่า มีที่ติตรงไหน มีที่น่าสนใจตรงไหน เดี๋ยววันนี้มาดูให้ทั้งคันเลย Nissan Note ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นรถที่น่าสนใจ เขาออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามมากๆครับลูกค้าครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆ อันนี้คือดีไซน์ Nissan Note ครับ แต่ที่พิเศษสำหรับรถยนต์มือสองมีแค่คันนี้คันเดียวคือสภาพครับพี่ สภาพของรถยนต์คันนี้มันยังไม่เคยมีเกิดอุบัติเหตุมา รถสภาพผิวพรรณของเขายังสวยยังใสอยู่ ทุกอย่างเขายังสามารถคงรักษาความใหม่ใกล้เคียงกับป้ายแดงไว้ได้อยู่ แต่ราคาถูกมากๆนะครับอ่ะดูไฟหน้าฮะพี่ลองดูครับสภาพของไฟนะฮะอันนี้ดีไซน์เขาและสภาพครับสภาพเป็นยังไงกระจกใสไหมตะเข็บเนี่ยดูผ่านๆเนี่ยฮะเท่ากันไหมนะครับทั้งซ้ายและขวาลูกค้าลองสังเกตนะครับทางซ้ายและขวาด้านซ้ายเป็นยังไง ด้านขวาร่องตะเข็บเป็นยังไง เท่ากันไหมนะครับมีเอียงมีเบี้ยวไหมนะครับไม่มีเอียงไม่เบี้ยวทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับคู่หนึ่งกระจังหน้าเป็นรูปตัว วี และไฟเป็นแนวเดียวกับกระจังหน้าเลย ให้รูปทรงคล้ายๆลูกกระตาตาเหี่ยวนะครับเพิ่มความสวยงามของ Nissan Note ขึ้นมาคันนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉมแรกนะโฉมแรกเลย Nissan Note ยังไม่เคยผลิตออกมาอันนี้นิสสันเขาผลิต Nissan Note ออกมาโฉมแรกเลยนะและเขาผลิตออกมาได้สวยงามมากๆที่น่าสนใจครับลูกค้าลองสังเกตตรงโลโก้ครับฮะด้านใต้โลโก้จะมีเลนส์กล้องอยู่ครับอันนี้เป็นกล้องด้านหน้ารถนะฮะอันนี้เป็นจุดแข็งจุดขายของ Nissan Note เลยนะครับตัวท็อปของเขาติดตั้งกล้องให้ทั้งหมดสี่ตัวครับพี่ครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเกิดอะไรขึ้นครับ บนหน้าจอสัมผัสหน้าจอของคอนโซลเขาเนี่ยจะขึ้นเหมือนมีเหมือนมีโดรนบินอยู่ด้านบนรถเลยฮะ แล้วมองมาให้เห็นทั้ง สี่ ด้าน น่าสนใจมากครับ เทคโนโลยีตัวนี้ใส่มาให้กับ Nissan Note แล้ว ใส่มาให้กับรถอีโคคาร์ด้านข้างของ Nissan Note คันนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะชื่อย่อของเขาคือ VL นะครับ สิ่งที่ท่านได้คือล้อแม็กเป็นแม็ก Android นะครับ ฝาครอบไฟเลี้ยวนะฮะมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะครับที่พิเศษคุณเดินตามท้องถนนน่ะคุณอยากแยกระหว่างตัว V กับตัว VL ออกได้เลยนะครับ โดยการดูจากภายนอกลักษณะการดูง่ายๆ คือกระจกข้างตัว VL เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องด้านข้างนะครับนี่ฮะอันนี้ฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันนะฮะลักษณะเดียวกันเลยทั้งซ้ายและขวานะครับที่จับนะฮะที่จับก็จะมาพร้อมกุญแจ keyless นะครับคือกดปุ่มล็อกรถหรือปลดล็อกได้จากมือจับนะฮะมีทั้งซ้ายและขวานะครับด้านคนขับก็มีอันนี้ด้านข้างคนขับนะครับฝาครอบมือจับเป็นสีโครเมียมนะสีโครเมียมไม่ว่ารถของคุณจะเป็นสีขาว สีดำสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีชมพู สีฟ้าอ่อน สีอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ที่ผมพูดมามันไม่ได้มีใน Nissan Note หรอก
มันไม่ได้มีใน Nissan Note หรอก
Nissan Note จะมีสีแดง สีขาว สีเงิน สีดำนะครับประมาณนี้และมือจับก็จะมาเป็นสีโครเมียมครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี น่าสนใจมากครับ เป็นเส้นเหมือนเหมือนตัว V นะ ตัว V เฉียงๆหน่อย สองเส้นขนานกันนะครับ วิ่งไปเวลาเวลาคุณเปิดไฟตอนกลางคืนสวยมากเลยนะ ไฟท้ายตัวนี้เป็นดีไซน์ที่เขาใส่มาในอีโคคาร์ที่มันดูแบบไม่หรูไม่เวอร์ แต่มันได้ความสปอร์ตได้เหมือนรถล้ำที่แบบว่าอนาคตอ่ะ อันนี้เขาให้มาทำให้รถคันนี้ดูล้ำทันสมัยมากขึ้น ดู modern มากขึ้นนะครับ มีโลโก้ Nissan Note แปะมาตรงฝาท้าย มีปุ่มเวลากดปลดล็อก ไม่ต้องตะโกนเรียกคนขับ ไม่ต้องเดินไปที่คนขับ คุณสามารถเปิดฝาท้ายได้จากฝาท้ายเลย ปุ่มตรงนี้ อันนี้ผมมีกุญแจติดตัวมานะครับผมสามารถเปิดได้เลย แต่ถ้าเกิดท่านใดไม่มีกุญแจติดตัวก็ไม่ได้นะครับ อันนี้สติกเกอร์ไทยแลนด์ยังไม่ได้แกะออกเดี๋ยวผมแกะออกให้นะฮะรถเพิ่งเข้ามานะครับเราก็ทำความสะอาดคร่าวๆนะฮะยังไม่ทำความสะอาดเต็มรูปแบบดูฮะซีลเป็นยังไงบ้างน็อตเป็นยังไงบ้างเนี่ยซีลรอยยาแนวตรงนี้เป็นรอยเดิมจากโรงงานเป๊ะนะครับรอบชิ้นส่วนนะรอบคันนะครับด้านท้ายนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนรอยอาร์คเดิมทุกอย่างนะครับน็อตเนี่ยยังไม่เคยไขเลยอ่ะเดิมๆทุกจุดนะครับห้องยางอะไหล่เป็นยังไงฮะห้องยางอะไหล่ก็มีตัวทีนะครับตัวทีเขาเก็บกันตรงไหนฮะเดี๋ยวผมหาที่เก็บให้นะครับแล้วก็มียางอะไหล่ฮะแล้วก็มีที่ใส่อุปกรณ์อุปกรณ์แม่แรงนะมาให้นะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานจัดเก็บให้ดีอันนี้มาจากลูกค้านะครับยังไม่เข้าสู่กระบวนกระบวนการทำความสะอาดเต็มรูปแบบต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวเราจัดการให้คือสภาพเรียวๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดความสะอาดมาเต็มสูบแล้วเดี๋ยวหาว่าเราตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาจากเจ้าของเก่ามีที่ติตรงไหนไม่ให้ดูเลย อืมเครื่องนิ่งไหมแอร์เย็นหรือเปล่าเพลงเพราะแน่นอนนะครับอันนี้เครื่องเสียง Kenwood นะครับผมโลโก้นิสสันเป็นเครื่องเสียงของนิสสันเขาเลยตัวท็อปของเขาจะมีพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายนะครับกดปุ่มสตาร์ทแอร์ดิจิตอลเดี๋ยวผมอยากให้ลูกค้าลองชมตรงนี้นะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย มันจะโชว์แบบไหนโอ้แต่เจ้าของเขาปกติมันจะโชว์ตรงหน้าจอนะนี่เขาไปเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ทำให้ หรือเปล่าวะ นี่เดิมๆมันก็อยู่ตรงนี้นี่ ใช่เดิมๆนี่คือเดิมๆโอ้โทษครับโทษครับข้อมูลผิดพลาดเดิมๆเลยไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคือเขาแสดงผลบนกระจกมองหลังเลยครับนี่เห็นไหมเขามีสองจอนะฮะจอด้านซ้ายเนี่ยจะแสดงผลทั้งหมดสี่ด้านเลยจอด้านขวาเนี่ยพอเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยมันจะแสดงจอถอยหลังแบบชัดเจนมีเส้นบอกระยะชัดเจนนะว่าระยะปลอดภัยระยะเฝ้าระวังและระยะอันตรายนะครับบอกหมดเลย
Okay.
เป็นเป็นกระจกแคมรานะครับคือไม่ได้ติดตั้งเพิ่มผมเข้าใจผิดอันนี้หน้าจอ Kenwood นะครับของนิสสันแอร์นี่ก็เป็นดิจิตอลนะฮะฟังก์ชัน option พวกนี้มันก็คือ Nissan Note แหละครับลูกค้าครับมันก็เหมือน Nissan Note VL ทั่วไปแหละครับแต่ว่าที่ผมอยากให้ลูกค้าชมเนี่ยคือรถคันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับเราก็ล้างสีดูดฝุ่นนะครับแล้วก็มาถ่ายโชว์เลยอยากให้ลูกค้าดูครับสภาพเดิมๆนี่คือสภาพเดิมๆนะไม่มีการตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นมาจากลูกค้าเดิมๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอนโซลสวยงามขนาดไหนผมขออนุญาตใช้มือผมลูบให้ดูมันจะมีฝุ่นบ้างแหละนะฮะมายังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับเนี่ยมีฝุ่นบ้างแต่ว่าเนียนมากเนียนมากผิวสัมผัสไม่มีรอยเลยนะพวงมาลัยเนี่ยดูดิครับลูกค้าไม่มีย่นไม่มีแตกไม่มีนิ่มไม่มีเหนียวเดิมๆพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านสปอร์ตด้านท้ายมีตัดตัดแนวนอนหน่อยนะครับที่เปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะ กระจกไฟฟ้าสี่ด้านแต่ออโต้แค่ด้านเดียวนะออโต้คือคนขับเนี่ยคนขับผม ด้านเดียวต้องกดค้างน้ำขึ้นมีอะไรบ้างฮะมีการลื่นไถลมีตัดสตาร์ทออโต้นะครับเปิดปิดตัดสตาร์ทออโต้โอเคแหละฟังก์ชันก็มันคือฟังก์ชันใช้งานนะครับมันก็มันก็ที่ผมมองว่ามีอะไรที่มันโดดเด่นแตกต่างที่น่าสนใจ ก็กล้องนี่แหละครับมันติดให้รอบคันเลยอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็สามารถ control ในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับมีบลูทูธด้วยรับโทรศัพท์รับสายวางสายได้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เราเข้ากับเครื่องเสียงในภายในรถได้เลยนะครับเวลาคุยก็เสียงก็ออกลำโพงเลยนี่ฮะไมค์ นะครับอันนี้ไมค์เป็นไมค์รับเสียงจากคนขับจุดเดียวนะครับ เอ็ม ไอ ซี นะไมค์อันนี้คือลักษณะของรถที่ผมต้องบอกเลยว่าคุณภาพเกรด A จริงๆในในการที่คุณจะซื้อรถยนต์มือสองสักคันเนี่ยผมมองว่าควรจะมองหารถสเปคแบบนี้ไว้ใช้งานและถ้าเกิดคุณมองหารถสเปคแบบนี้ได้แล้วนะรถสวยนะครับไม่มีเกิดอุบัติเหตุมาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้คุณเจอแล้วคุณจะต้องมีปัจจัยอะไรในการมาประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถของคุณเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่จะต้องประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถของคุณเพิ่มเติมคือราคา รถคันนี้คือ
Okay.
Nissan Note หนึ่งจุดสอง VL ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน สองพันสิบแปด วันนี้ผมขออนุญาตขายราคาให้ถูกที่สุดนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ขออนุญาตบอกราคาลูกค้าแบบนี้ครับราคาป้ายของเราเนี่ยขาย สี่แสนสองหมื่น นะและทับโปรโมชั่นมาเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า แต่ผมอยากให้พิเศษมากที่สุดนะครับสำหรับลูกค้าใน YouTube ของเราทุกคนวันนี้คุณจะต้องซื้อรถในราคาที่ถูกที่สุดและได้รถคุณภาพเกรด A พรีเมียมไปขออนุญาตไม่พูดราคา สี่สองเก้า ขออนุญาตไม่พูดราคา สามเก้า เก้าเก้า วันนี้ผมขออนุญาตแจ้งราคาเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าเบอร์โทรศัพท์เอาง่ายๆเลยไวสุดโทรหาผม ศูนย์ แปด หก สี่ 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 เจ็ด ศูนย์ แปด หก ง่ายๆครับ สี่ทั้งหมด หก ตัวแล้วตามด้วยเลข เจ็ด อันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมเองนะครับ สามารถโทรมาหาผมได้ ผมยินดีรับสายสายไหนไม่รับจะทำการโทรกลับนะครับ ยังไงวันนี้คลิปนี้ผมขออนุญาตฝาก Nissan Note หนึ่งจุดสอง VL ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน สองพันสิบแปด คันนี้ไว้ด้วย แต่ก่อนไปอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม